เสียงของหัวใจที่ไม่กล้าบอกนาย อี พี หนึ่ง พบกันครั้งแรก เสียงประกาศชื่อของผมดังขึ้นท่ามกลางเสียงโห่แซวของเพื่อนร่วมคณะ เดือนคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีนี้ได้แก่ นายกรภัทรวรากุล ผมยืนงงอยู่กลางลานหน้าตึกคณะ ขณะที่เพื่อนๆผลักไสให้ผมออกไปยืนด้านหน้า เพื่อรับสายสะพายสีทอง กับรอยยิ้มฝืนๆที่พยายามทำให้ดูมั่นใจ ทั้งที่ในใจมันสั่นระรัวไปหมด ยิ้มหน่อยสิวะ เพื่อนแซวจากข้างหลัง ผมเลยพยายามยิ้มกว้างขึ้น ทั้งที่หน้าร้อนเผา รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเป็นจุดรวมสายตาของทุกคนในคณะ ผมชื่อกร เป็นเด็กปีหนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ จริงอยู่ ผมไม่ใช่คนขี้เหร่หรอก แต่ก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะถูกโหวตให้เป็นเดือนคณะตั้งแต่สัปดาห์แรกแบบนี้ ผมไม่ถนัดกับการเป็นจุดสนใจเลยสักนิด เมื่อผมก้าวลงจากเวที ก็มีเสียงตะโกนเรียกชื่อผมเป็นระยะระยะ เดือนคณะ เดือนคณะ ผมได้แต่ก้มหน้าเดินกลับไปนั่งที่เดิม ก่อนที่พี่สตาฟคนหนึ่งจะเดินเข้ามาหา และนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอเขา เขาสูงกว่าเล็กน้อย ใส่เสื้อโปโลสีน้ำเงินกรมท่าของสตาฟรับน้อง รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นแบบที่ทำให้ใจผมชะงักไปวูบหนึ่ง ยินดีด้วยนะครับ เดือนคณะ เขายื่นมือมาให้ผม ผมรีบยื่นมือไปจับพลางพึมพำตอบเบาๆ ขอบขอบคุณครับ พี่ชื่อชนนะ อยู่ปีสาม เขาพูดพลางยื่นสายสะพายสำรองให้ผม เผื่อของผมเลอะหรือขาด ผมพยักหน้ารับมันไว้กำแน่นเพราะไม่กล้ามองตาเขานานเกินไป เขานี้เอง ชน เดือนมหาวิทยาลัยเมื่อสองปีก่อน ที่ผมเคยเห็นรูปเขาติดอยู่บนบอร์ดกิจกรรมตั้งแต่วันแรกที่มาสมัครเรียน พี่ชนในรูปกับตัวจริงตรงหน้านั้นไม่ต่างกันมากนัก หล่อ อบอุ่น สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่ใครๆในมหาวิทยาลัยก็รู้จักและเป็นที่หมายปองของทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้อง ตื่นเต้นเหรอ เขาถามยิ้มยิ้ม ผมรีบพยักหน้า ครับ นิดหน่อยครับ เขาหัวเราะเบาๆ แล้วตบไหล่ผมเบาๆ ไม่ต้องเกรงนะ เดี๋ยวพี่ช่วยดูแลเอง คำพูดนั้นทำให้ใจผมเต้นแรงกว่าเดิมอีกหลายเท่า หลังจากนั้นตลอดบ่าย ผมก็ถูกจับไปซ้อมเดินกับเพื่อนๆเดือนดาวคณะอื่นๆ ซึ่งพี่ชนก็คอยยืนมองอยู่ข้างๆเป็นระยะระยะ คอยปรับตำแหน่ง จัดท่าทางให้ ทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาใกล้ ผมจะรู้สึกเหมือนโลกเงียบลง เหลือแค่เสียงหัวใจของผมที่ดังจนผมได้ยินชัด กร เงยหน้าสิครับ เขาพูดพลางจับคางผมให้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แล้วสบตาผมตรงๆ ในตอนนั้น ผมรู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนเขามองลึกเข้ามาในใจผมจริงๆ ตอนเลิกซ้อม พี่ชนเดินมาส่งผมถึงหน้าตึกเรียน เก่งมากแล้วครับวันนี้ เหนื่อยก็พักนะ ครับ ขอบคุณมากครับ ยิ้มให้พี่หน่อยสิครับ เขายกมุมปากน้อยๆ ผมทำตามแบบเก๊ๆกังๆ เขาหัวเราะเบาๆ แล้วเอื้อมมาลูบหัวผมแผ่วเบา ก่อนจะเดินจากไป ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิด รอยยิ้มของเขาในตอนนั้นมันติดอยู่ในหัว และเสียงหัวใจของผม มันดังอยู่ในความเงียบ เสียงของหัวใจที่ไม่กล้าบอกนาย อี พี หนึ่ง จบ
ถ้าชอบเรื่องนี้อยากสนับสนุนเราสามารถโอนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ